วันนี้เราก็มาแถวดอนเมืองนะครับ
นี่มันตี
ตอนนี้เป็น เวลาจะ6 โมงเย็นแล้วฮะหลังจากการ แจกถุงยังชีพกับพี่น้องนะครับแถวแขวงสีกันนะครับเขตดอนเมืองนะครับ แถวถนนสรงประภานะครับ มาตั้งแต่บ่ายนะครับเพิ่งกลับนะฮะ นี่ก็ระดับน้ำนะครับดูได้จาก บ้านเรือนของประชาชนแถวนี้นะครับ คาดว่าจะลด ประมาณ 5% นะฮะ 5% 55 เซนติเมตรนะฮะ ท่วมมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับชาวบ้านที่นี่บอกนะฮะ ต่างคนไม่อยากออกจากที่นี่นะฮะ ทำมา1,000 กว่าชุดนะครับก็หมดเรียบร้อยนะฮะ รวมทั้งทีมงานของพญา พี่เก่งการุณนะครับสสเก่งการุณโหสกุลนะครับสสเขตดอนเมืองนะฮะก็ นั่งเรือ เข้าไป แจกจ่ายนะครับให้กับประชาชนนะครับที่อยู่ด้านในนะครับลึก ประมาณเกือบ2 ชั้นแล้วนะฮะ ก็ไม่สามารถออกมาได้ก็ทีมงานก็ประสานเข้าไปนะครับประมาณ หลายร้อยชุดเหมือนกันนะฮะ
เมื่อกี้เสียงไอ้ชูชีพหมา
ทีมงานก็ขมักเขม้นกันดีนะฮะทั้งแม่บ้านนะครับทำกับข้าวกันเองนะฮะ
ไม่ท่วมนะส่วนนี้ไม่เคยท่วมนะ แต่ดอนเมืองนี้ไม่ท่วมนะ
กดตังค์กันป่ะ
ก็การดำเนินชีวิตนะครับ ก็ต้องใช้เรือเป็นหลักแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
เราไปสามโคกกดตังค์ซื้ออะไรตังค์ หมดอ่ะโอ้โห
นี่อร่อย
ผมไปกดหาที่กดตังค์โอ้โหไม่มีสักที่เลยขนาดน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมนะมันปิดหมดเลยตู้เอทีเอ็ม เต็มมาก
ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เรื่องไฟฟ้าตามข้างถนนนะครับบางคนก็ยังเลือกที่จะเดินอยู่นะฮะ นี่ก็ทีมงานอะไรอีกนะ
เออเนาะ นี่ไม่ได้พูดเอาตลกนี่ถ้าเกิดสุดท้ายปากน้ำมันท่วมอย่างเงี้ยใครจะไปช่วยเรา
เขาบอกมึงมาบอกมึง
เพราะไอ้พวกที่จะช่วยเรามันก็ถูกท่วมแย่มาหมดเลย แล้วใครจะช่วยเรา
เดี๋ยวจอมทองมาช่วย
เอาแต่จอมทองใช่ไหม
จอมทองยังไม่ช่วย ยังมี
เอายังมีเพื่อนช่วยเอายังมีเพื่อนจอมทองก็ช่วย
เราต้องช่วยเหลือตัวเอง
ตอนเนี้ยทั้งจอมทองทั้งสมุทรปราการอ่ะ รออยู่
ชาวบ้านบางส่วนนะครับก็ไปพักอยู่ที่วัด
เอาน้ำ
เพราะว่าจอมทองมันก็มาทางบางแคแล้ว
ดอนนะฮะก็หลายร้อยคนเหมือนกันนะครับ
มาทางบางบอนแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว ได้เสี่ยวป่ะ
มันก็ มันเสียวฝ่า
ได้เสี่ยวว่าปากน้ำ
ก็ใช้ชีวิตแบบ
แล้วบ้านหนูมันไม่มีทางด่วนด้วยอ่ะใช่ไหมล่ะ
เซ็งๆว่าอย่างนั้นที่สอบถามนะครับทั้งป้าทั้งลุงนะครับบอกว่าไม่มีอะไรทำถ้า
มันก็มา
มีงานให้ทำก็จะดีนะฮะ
มันจะมีทางด่วนมีสี่แยกมีอะไรมาลำบาก
เข้าใจ ลำบากติดไฟแดงมั่งติดเสาตะหม้อทางด่วนมั่ง
ใช่
มีบริการทั้งบริการฟรีจากของสสนะครับแล้วก็
รถไฟฟ้า
องค์กรเอกชนต่างๆนะครับมาให้บริการฟรีอย่างปอติ๊กตึงก็ มาให้บริการ
เดี๋ยวไปถึง
เรือฟรีเหมือนกันนะฮะ
สะพาน
แต่ก็มีบางที่นะฮะก็เป็นรับจ้างเหมือนกัน
เหล้าสักเป๊กแล้วกินเหล้าสักเป๊กเราค่อยคุยกันดีกว่า
นะครับ ก็แล้วแต่ชาวบ้านจะเลือกนะ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างจะกลับเข้าที่พักกันนะครับเริ่มมืดกันแล้วค่ำมืดกันแล้วนะครับ
ผมยิ้มเลยด้วย
อันนี้ชุมชนหมู่บ้านแหลมทองนิเวศนะครับผม
บ้านล้างเลยนะ
ก็เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างไปเลยนะฮะคนส่วนมากออกนะฮะแต่ว่า
อ๋อตัวตั้งห้า
อยู่ด้านในนะฮะอยู่ด้านในนี่จะไม่ค่อยออกกันเพราะเกรงว่าจะ มีโจรเข้าไปลักทรัพย์อะไรเงี้ยแต่ว่าด้านนอกนี้ก็จะออกกันนะฮะแต่ด้านในนี้ ยังไงก็ไม่ยอมออกนะครับ
นั่งใหม่ดีกว่าเว้ย นั่งตรงนี้รู้สึก
เอ๊ะทำไมเขาเวลาเฮียแล้วมันหันมาตรงเรานะ
ไม่ค่อยปลอดภัยเว้ย
โอ้โหเฮกันเจียวจ้าวจุดกัน
ป้ายที่เห็นนี้นะครับเป็นป้ายของโรงเรียนศรีกันนะฮะ วัฒนานันท์อุปถัมภ์นะครับ ครับ
มาม่าให้ไปแล้วจะ
ก็กว่าจะแจกให้ประชาชนได้ก็ประมาณสัก15 นาทีนะครับ ก็ชายหนึ่งแถวนะครับหญิงหนึ่งแถวนะครับแล้วก็คนแก่อีกหนึ่งแถวนะฮะ
โอ้โหแบบทรมานมาก
<laughs> กว่าจะได้ของนะฮะ
แต่พอเวลาหน้าตบมือให้หน่อย
ก็ไม่ใช่อะไรฮะก็คือเขาจะทำให้เป็นภาพที่ประชาชนมาต่อแถวที่ยาวนะฮะเราวิ่งเวลาไว้ประวิงเวลาไว้ให้คนมาต่อแถวยาวๆแล้วก็เอาภาพ นะฮะ อันนี้คือ ให้คนหนาแน่นไว้ฮะ
พรรคประชาธิปัตย์
วันนี้ผมก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศมืดแล้วนะฮะเราก็พยายามขับเคลื่อนออกไปเรื่อยๆนะฮะ ที่เห็นนี้ก็เป็น สรงประภา ซอย 8นะฮะ ครับก็วันนี้ มีทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์นะครับมาแจกของให้ชาวบ้านนะครับก็มีทั้งกี้แทนคุณนะครับแล้วก็ท่านชวนหลีกภัยนะฮะที่มาแจก ถุงยังชีพให้กับประชาชนแล้วก็ทีมงานของสสพรรคเพื่อไทยนะครับของกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็ พี่เก่งการุณโหสกุลนะครับ โอเคครับผมยังไง พบกันครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ